ผู้ว่าชลบุรีค่ะได้มีการจัดสัมมนาการเตรียมการวางแผนการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดทุกแห่งค่ะ ที่หอประชุมชลบุรีชั้นสามศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการสัมมนาการเตรียมการวางแผนดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดทุกแห่งค่ะโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีปลัดจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มอบนโยบายผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดทุกแห่งในการวางแผนการทำงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการระดมความคิดเห็นการนำเสนอแผนการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมประกาศนโยบายสำคัญหลังจากเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมโดยมีนโยบายหลักให้มีการทำให้จังหวัดชลบุรีเป็นเมืองสะอาดโดยจะมอบหมายรองผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปดูแลถนนสายหลักในจังหวัดรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการขุดลอกการทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองเก็บสิ่งปฏิกูลที่กีดกีดขวางทางน้ำรวมไปถึงการจัดระเบียบสายไฟสายสื่อสารป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆที่กีดขวางการเดินทางเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ